ผู้ว่าจันท์ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และเฝ้าระวังปริมาณน้ำ อำเภอเขาคิชฌกูฏ ต้นแม่น้ำจันทบุรี พบมีเอ่อท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ลุ่ม ริมคลองและสวนผลไม้ได้รับผลกระทบ เตือนประชาชนเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นายสุธี ทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้ลงพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำที่บริเวณสะพานกระทิง ตำบลพลวง อำเภอเขาคิชฌกูฏ ที่น้ำจากด้านบนได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและสวนผลไม้ในพื้นที่ลุ่มต่ำ ริมคลอง และมีประชาชนได้รับผลกระทบ บ้านเรือนและสวนผลไม้ถูกน้ำหลากเข้าท่วม และมวลน้ำกำลังไหลลงสู่แม่น้ำจันทบุรีอย่างเชี่ยวกราก พื้นที่ได้รับผลกระทบในเบื้องต้น อาทิ ตำบลพวง หมู่ที่สอง หมู่ที่ห้า หมู่ที่เจ็ด หมู่ที่สิบ และตำบลตะเคียนทอง หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง หมู่ที่สาม หมู่ที่ห้า ตำบลคลองพลู หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง หมู่ที่สาม หมู่ที่สี่ หมู่ที่เก้า ตำบลจันทเขลม หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง และคาดว่ามวลน้ำจะลงมาส่งผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มต่ำ ริมแม่น้ำจันทบุรี และเขตเศรษฐกิจเมืองจันทบุรีได้ จึงขอเตือนพื้นที่ลุ่มต่ำในเขตเมืองจันทบุรี เตรียมรับมวลน้ำจากอำเภอเขาคิชฌกูฏและอำเภอมะขาม ควรยกของขึ้นไว้ที่สูง เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น และติดตามข่าวสารของทางราชการอย่างใกล้ชิด ขณะที่ปภ.เปลี่ยนธงเตือนภัยแม่น้ำจันทบุรีเป็นสีเหลืองแล้ว อย่างไรก็ตามชลประทานจังหวัดได้เปิดประตูน้ำคลองภักดีรำไพทุกช่องทางเพื่อเร่งระบายน้ำเหนือลงสู่ทะเล และกระแสน้ำในแม่น้ำจันทบุรีและคลองภักดีรำไพไหลแรงมาก ขอให้ประชาชนและผู้ปกครองดูแลบุตรหลานให้หลีกเลี่ยงกิจกรรมทางน้ำทุกชนิด News24 สมนึกวิสุทธิ์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน